โน้ตวิเศษอวดความน่ารักน้องเอลิเซียครบ 8 อาทิตย์นอนยิ้มหวานน่าเอ็นดูมาก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีแพทริเซียกู๊ดคลอดทายาทคนแรกโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ หน้าตาน่ารักจ้ำม่ำผิวขาวอมชมพูโดยทางด้านคุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อลูกสาวว่าน้องเอลิเซีย คล้องจองกับคุณแม่ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแพทริเซียโน้ตวิเศษพาลูกสาวน้องเอลิเซียกลับบ้าน และต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณแม่แพทริเซียและคุณพ่อโน้ตได้เตรียมห้องไว้ให้ลูกสาวแล้วเรียบร้อย โดยภายในห้องได้มีเตียงนอนของสาวน้อยและมีการติดวอลเปเปอร์สีสันสดใส ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นห้องที่ดูละมุนสบายตามากๆล่าสุดทางด้านโน้ตวิเศษได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ทางด้านคุณแม่คนสวยแพทริเซีย กำลังนั่งเลี้ยงลูกสาวน้องเอลิเซียทำเอาหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ชมว่าคุณแม่สวยตลอดเวลาจริงๆและทางด้านน้องเอลิเซียครบ 8 อาทิตย์แล้วก็หน้าตาละไม้คล้ายกับคุณพ่อสุดๆว่าแต่จะน่ารักขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลยจ้า